การผ่าตัดเป็นหนึ่งในการรักษาหลัก ปกติปัจจุบันนี้เอาที่เต้านมมันจะมีการผ่าตัดอยู่ 3 รูปแบบ ก็คือ 1 ก็ breast conserving คือกัดก้อนมะเร็งออก คือเก็บเต้านมไว้ อีกแบบหนึ่งคือการตัดออกไปเลยนะครับ mastectomy อีกแบบหนึ่งคือการตัดเต้านมไปแล้ว แล้วเสริมสร้างเข้ามาใหม่ เราเรียก reconstruction ซึ่ง 3 วิธีการนี้เราจะพิจารณาจาก 1 ดูตำแหน่งของก้อน ขนาดของก้อนเป็นยังไง มีมากกว่า 1 ก้อนไหมที่เป็นมะเร็ง บางคนเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมอยู่ด้านบน อาจจะมีจุดหินปูนที่เป็นมะเร็งอีกอยู่จุดตำแหน่งอื่น ซึ่งอาจจะไม่สามารถจะเก็บเต้านมได้ หรือว่าตำแหน่งที่ไม่สามารถจะ save หัวนมได้ เช่นอยู่ใต้หัวนมเลย ไม่สามารถจะเก็บเต้านมได้เหมือนกันนะครับ อันที่ 2 ที่เราพิจารณาคือเรื่องของ patient concern ก็คือว่าเราจะต้อง discuss กับคนไข้ว่าโอเค ถ้าคุณสามารถเลือกได้ทั้ง 3 choice เลย คุณจะเก็บเต้านมก็ได้ จะตัดเต้านมก็ได้ หรือว่าคุณจะตัดแล้วเสริมสร้างก็ได้เนี่ย เราก็จะมาดูว่าคนไข้เนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไง ทุกครั้งที่เราจะ make decision ในการตัดสินใจในการรักษาผ่าตัดอะไรเนี่ยครับ เราต้องคุยกันในแง่ของเหตุผลทางการแพทย์ แล้วก็คุยกับคนไข้ด้วยว่ามีความต้องการยังไงด้วยนะครับ เราให้ความสำคัญกับตัดสินใจร่วมการรักษาร่วมกันครับ เทคนิคการผ่าตัดมันดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นคือหลังการผ่าตัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาสงวนเต้านม หรือการผ่าตัด mastectomy ตัดเต้านมออกหรือการเสริมสร้างเนี่ยเรียกว่าการกลับไปใช้ชีวิตเนี่ยแทบจะเหมือนปกติเลย ยกเว้นบางเรื่องที่อาจจะแนะนำคนไข้แล้วกันว่าอาจจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนไข้เคยเลาะต่อมน้ำเหลืองรักแร้ไป อาจจะให้หลีกเลี่ยงการยกของหนักการวัดความดันการให้น้ำเกลือบริเวณแขนข้างที่ผ่าตัดไปการผ่าตัดไปประมาณ 6 เดือนเลยเนี่ยทุกคนก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ สำหรับมะเร็งเต้านมที่ทำผ่าตัดด้วยการรักษาผ่าตัดเนี่ยคนไข้ถามบ่อยมากว่ามันจะกลับมาเป็นซ้ำไหมหรือว่าทำไมต้องมีการรักษาอื่น ก็จะต้องไปที่เรียกว่าการรักษาหลักของมะเร็งเต้านมเนี่ยการผ่าตัดคือ1แค่หนึ่งในการรักษาหลักยังมีเรื่องการฉายแสง การให้ยาเคมียาให้ยาต้านฮอร์โมน หรือยามุ่งเป้า หรือกลุ่ม immunotherapy นะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อลดการกลับมาเป็นซ้ำหรือการกระจายของมะเร็ง เพราะว่าเราเชื่อว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็น systemic disease ก็คือเป็นโรคที่ไม่ใช่โรคเฉพาะที่โรคเฉพาะที่เช่นฝีหนองเนี่ยอักเสบเราแค่กรีดออกเราหาย แต่มะเร็งเต้านมเนี่ยเราพบว่าแค่ผ่าตัดอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้หายได้ ยกเว้นว่าเป็นมะเร็งเต้านมที่เป็น early มากๆ หรือเป็นกลุ่มบางชนิดที่แค่การผ่าตัดก็หายได้นะครับแต่ส่วนมากมะเร็งเต้านมเนี่ยจะต้องมีการรักษาต่อเนื่องหลังการผ่าตัดหรือ adjuvant นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคมีฉายแสงยาต้านฮอร์โมนพวกนี้เพื่ออะไรเพื่อลดการกลับมาเป็นซ้ำเพราะการผ่าตัดนี่เอาแค่ก้อนออกมะเร็งที่เป็นระดับเซลล์ที่มันอยู่ตามหลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองเนี่ยเราไม่สามารถกำจัดได้โดยการผ่าตัด ดังนั้นเราจึงต้องให้ยาเข้าไปที่เป็นมันกระจายไปทั้งทั่วตัวเพื่อไปทำลายเซลล์พวกนี้ครับ